สวัสดีครับ อยู่กับผม Best Channel นะครับผม ก็สำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมมีชื่อว่า Panther-F นะครับผม ซึ่งเป็นรถถังสมัยสงครามโลกครั้งที่สองของประเทศเยอรมันนะครับ สำหรับนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งรถถังที่ว่า ได้ป้อมใหม่นะครับในตระกูลของ Panzer นะครับผม ส่วนใหญ่อะป้อมมันจะแบบหน้ามันจะมนๆโค้งๆนะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะได้เป็นป้อมสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ แต่มันจะมองได้สองมุมมองนะครับ คือเรื่องของไอ้ป้อมมนอ่ะมันยังมีแบบการเบี่ยงวิถีกระสุนได้ดีนะครับ ส่วนไอ้ป้อมเหลี่ยมเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันทำให้ศัตรูยิงง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ามันแลกมากับว่ามันทำให้เกราะตรงเนี้ยหนาขึ้นนะครับแทนนะครับ แต่ก็ยัง คงความเรียบไว้นะครับสำหรับศัตรูใน raid เขาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นพวก ไอ เอส สอง นะครับ บางทีนะครับอาจจะยิงเข้านะไอ้ตรงจุดเหลี่ยมๆตรงนี้นะครับยังยิงเข้าอยู่ แต่ที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือพวกตระกูลเซนทูเรียนนะครับเซนทูเรียนยิงเข้าหมดทุกจุดนะครับที่เป็นด้านหน้านะ คือเขาไม่ต้องคิดมากอ่ะเจอเราปั๊บก็คลิกซ้ายใส่ได้เลยนะครับเข้าชัวชัวร์นะครับไอ้ลูกเข็มเล็กของมันเนี่ยน่ากลัวนะครับโอเคเรามาดูเรื่องปืนกันดีกว่านะผมก็สำหรับคันนี้เนี่ย จะได้ปืนหลักอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผมส่วนกระสุนที่ผมจะมานะครับก็จะเป็นลูกเจาะเกราะแล้วก็ระเบิดจากด้านในนะครับเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับก็ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะในขนาดแค่ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยแต่เจาะได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ถือว่า เป็นการ trade ที่ดีนะครับ แต่ก็จะได้ข้อเสียของเรื่องแรงระเบิดอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ฆ่าได้นะครับไม่ต้องกลัวคุณแค่ยิงมันแบบขอแค่เจาะเข้านะครับไอ้ลูกเนี้ย เนี่ยเจาะเข้าแล้วก็ระเบิดอะแค่นั้นเลยนะครับไม่ต้องไม่จำเป็นถึงแบบว่าต้องยิงจุดอ่อนแบบรังกระสุนอะไรพวกนี้ไงเดี๋ยวแรงระเบิดมันทำหน้าที่สังหารคนลบของเขาเองนะครับ แค่ยิงให้เข้าก็พอนะครับการเล่นก็จะง่ายขึ้น แล้วก็รถถังคันนี้เนี่ยไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับแบบของแท้นะครับลบสามแยกรถถังทีเก้าสิบซะอีก คือนับว่าแทบไม่มีก็ยังได้นะครับลบสามเนี่ยช้าเหลือเกินนะครับทำให้แบบเราอ่ะมีมี choice ในการถอยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเราอาจจะหันซ้ายแล้วก็ออกไปเลยนะครับหรือจะยอมลบสามถอยออกมานะครับก็ช้าถือว่าช้านะครับผมโอเค เราโม้กันมาเยอะละ ส่วนเราจะเป็นไง เราไปดูกันเลย เอ๊ะทางนี้แทนเหรอ เอาเปล่าเอาเปล่าทางนั้นก็ได้นะ เขาคงไม่เห็นผมหรอก ผมเนียนสักขนาดนี้โอ้โหก็เฮียละ ตัด <laughs> ตัดกับพื้นหลังมากๆ สมมติมีอะไรโยกๆด้วยอ่ะ ตายไปซะ เอ็ม สี่สิบเอ็ด นะครับ กลับมาดักที่เดิม นี่เขาก็น่าจะรู้ละบอกเพื่อนนะครับให้เพื่อนเป็นรถสอย ยิงเข้าหรือว่า เอ็ม ห้าสิบสาม ผมมั่นใจเว้ย มารถสอยอย่างนี้ยังไงก็ต้องไหว เออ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  ลุยเว้ยลุยเว้ยลุยเว้ยปั่นป่วนปั่นป่วน ไม่เน้นตายเน้นปั่นป่วน เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วหันข้างให้เขาด้วย โอเคได้อยู่มีเพื่อนช่วยนะครับถือเป็นเรื่องที่ดี ปั่นป่วนเข้าไปเพื่อนปั่นป่วนเข้าไปเอาโดนยิงตายซะแล้ว ยิงไม่ได้ว่ะ ตายแล้วได้แล้วได้แล้วหยุดโยกหนึ่งที ไป เออเรียบร้อยรถอังกฤษ เจาะเข้าข้างสวยๆมีอีก เอ็ม หก เออไม่ข้ามว่ะ ไม่ข้ามว่ะ อ่ะได้มุมนี้แหละโยกหนึ่งทียิง สวย มีคัน เอ็ม สามสิบหก นะครับ ค่อยๆขยับออกไป โอเคแล้วก็โยกหนึ่งที ออกมาไหม เล่นไหมมุมนี้ เหมือนจะยังไม่เล่นนะครับเล่นอยู่เล่นอยู่ ยังเล่นอยู่ แค่เราไม่เห็นนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะออกมาไหม แหมไปยิงล่อมัน แล้วมันไม่ออกขึ้นมาทำไงอ่ะ ไม่มาเลยครับ ไปงั้นเราก็ไปครับ อยู่บ้านนานไม่มีอะไรดีครับ รถสอยมันน่าจะยิงมันกันนะ เฮ้ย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 รอดว่ะเฮ้ยตายว่ะอุ้ยอุ้ย รอดไหมเนี่ย โอ้โห เอาจนได้ มาเลยศัตรูของฉัน นี่แน่ โดนไป ตายครับผม เอฟ สิบเก้า เอ สิบเก้าไหม อ่ะไม่เหม็นมีชื่อขึ้น เอามันยังไม่ตายยังไม่ตายเอาซ้ำเลยว่าทำไมชื่อไม่ขึ้นนะครับ เอ็ม สิบเก้า ก็ว่าอยู่ เราต้องเล่นข้างหน้าโอเคผมเห็นข้างหน้าหนึ่งคัน เอ็ม สามสิบหก นะครับ หัน ไป เออโดนเต็มๆนะครับ เข้าไปที่กลางลำ เครื่องบินเขาแม่งบินเกลื่อนดีว่ะ เดี๋ยวผมหลบซากรถนี้ก็ได้ โอเค นุ่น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  ไป โดนครับผม คนขับตาย อีกลูกหนึ่งก็น่าจะตายเลยอะ เรียบร้อยตายครับผม รถสอย ของฝรั่งเศส มีอีกมีอีกมีอีกเหมือนจะมีอีกตรงควันตรงควัน ค่อยๆกระเถิบเข้าไป นั่นอยู่ข้างหน้านั้นน่ะ บอกเพื่อนก่อน นี่มีอยู่นี่ด้โหทางไกลๆนู้นก็มา ไปเรียบร้อยครับผม รางกระสุนระเบิด ไปเช็คซ้ายเอ้ยข้างหน้ารถสอยรถสอยรถสอย ไปเรียบร้อยผมตาย เอ็ม สิบหก รถคันนี้โคตรโกงอ่ะในในเลทในเลทเขานะครับเพราะว่ามันยิงเข้าหมดเลยไง ไม่ว่าจะเป็นรถถังนะครับรถถังก็ยิงเข้านะถึงมันจะเป็น สิบสองจุดเจ็ด ก็เหอะ ถ้าเล่นดีๆได้ยิงด้านข้างเนี่ยเข้าแน่นอนนะเพราะว่ารถถังสมัยนั้นมันเกาะไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับผม เฮ้ย โดนเต็มๆ เอ็ม สิบแปด เออกลางลำแล้ว แต่กระสุนไม่ระเบิดนะครับทะลุผ่านไปเลยก็เดี๋ยวซ้ายอีกลูกนึง ตาย เรียบร้อยครับผม กระสุนทะลุผ่านนะครับ เอ็ม สิบแปด เกาะบางจัด ทางซ้ายมีหนึ่ง มีคันหนึ่ง เอ้ยเรียบร้อยครับผมรถถังฝรั่งเศส คาราลูกคาราลูกคาราลูก <laughs> อย่างอย่างฟินอะ ไปครับผมเปลี่ยนตำแหน่งดีกว่า เนี่ยเนี่ยมันมีรถสอยอยู่อ่ะยิงอยู่เนี่ยยิงเพลินเลยเนี่ยสองคันนะครับ นี่นี่ยิงเพลินเลยยิงเพลินเลย โดนแน่โดนแน่แต่อืดมากตอนเนี้ย เอ๊บหยุดโยกหนึ่งทีจัดเอ้ยกระสุนทะลุ ปืนกล สาดเข้าไปเรียบร้อยตาย เฮช็อต กระสุนทะลุนะครับมันไม่ระเบิด <laughs> เจาะแบบผ่านไปเลยอ่ะ จะมีใครไหมนะ จะมีใครไหมนะ เฮ้ยซ้ายมาหนึ่งคัน หันเร็วหันเร็วหันเร็วเร็ว เออได้ไหม โห อือหือ เฮ้ยเขายิงเขายิงผมได้ว่ะแต่ผมยิงเขาไม่ได้นะครับ สองคันปะสองคัน เอ็ม หก เอ็ม หก อันตรายกว่านะครับ ต้องยิง เอ็ม หก ก่อน หันนิดนึง เขาน่าจะเห็นผมเหมือนกัน แล้วเขาก็น่าจะไม่เล่น เอาละโดนละ เออ ปล่อยควันครับ โอ้ควันลอยไกลมาก ไม่เข้าสวย ตาย โหยไม่ตายว่ะ ไม่ตายนะครับ แต่เจ็บหนักเจ็บหนักเพราะว่าหลายคนนะครับคนตายหลายคนมาก ลูกเรามันเล็กไปหน่อยนะเป็นลูกเจ็ดสิบห้านะผม ถ้าแปดแปดอาจจะตาย ทีนี้ผมว่าเขาไม่ไม่น่าขึ้นแล้วล่ะเขาน่าจะรอผมแล้วล่ะนะครับ เพราะถ้าเป็นผมผมก็ไม่ขึ้นไปนะ เกมจิตวิทยากันเหรอ เขาไม่ขึ้น ทำทรงหนีดีกว่า ทำทรงทำทรง ทรงหนีครับ แต่ไม่ได้หนีหรอก รอให้มันขึ้นมาเพราะเรายิงเข้าอยู่แล้วข้างบนนะครับ ไม่มา ทำทรงหนีทำทรงหนี วัดไหมวัดไหมวัดไหม เกมจะจบแล้ววัดไหม เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเข้าเฉยเลย โอ้ยหม้อหุงข้าวเขายิงหม้อหุงข้าวผมว่ะ นายนี่เข้าใจเล่นนี่หว่า ข้างหน้าเอ้ยหันไป หันเปล่า เยี่ย เอ้ยได้คันแรกเว้ย โยกรถโยกหนึ่งที เหมือนจะมีอีกคันหนึ่ง ตายแล้ว ใช่ไหมตายโอเค ซ้าย ไป ไม่โดน หันหน้าตรงเลย รอรับแรงกระแทก สูงขึ้นมานิดนึง ไป เรียบร้อยครับผมทีสามสิบสี่ เดี๋ยวเราไปเล่นในป่ากันดีกว่า เราเป็นเสือเสือต้องอยู่ในป่า <laughs> แต่เสือผมสีน้ำตาลนะ <laughs> ป่าสีขาว ไป ไม่โดน เป้าหมายอยู่ข้างล่างหนึ่งตัวนะครับยิงผ่านผมไป ไป ไม่ใช่ยิงต้นไม้เหรอ เออ แย่ละแย่ละเสือโดนล่าซะเอง ผมไม่เห็นตัวตรงนั้นว่ะ อ่าโอเคเห็นละ นี่เลยเอาตายพอดี งั้นผมเล่นข้างหน้า จุด A โดนยึดโอ้จุด A เขาก็ยิงมาได้อยู่นะ เราเป็นเสือเราหากินในป่า นี่หนึ่งตัวนะครับ เอ็ม สี่ โอ้โอ้ย ระบบโชคปรับได้ไหมเนี่ย โยกหนักจัด ข้างหน้า M M อะไร เอ็ม หก ปังเออไม่เข้า เออเขาก็ไม่เข้าเว้ย นัดนี้แหละ เออเย้ยลำคอก็ไม่เข้ากันเหรอ <laughs> ป้อมก็แข็งดีนี่อ้าวอ้าวขอข้างล่างเลยกูมั่นใจแล้วดอกเนี้ยเนี่ย เออคนโหลดตาย มาอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งตาย ข้างล่างบางนะข้างบนก็แข็งระดับหนึ่งพอกันกระสุนได้ช่วยเพื่อน อ่าจอดงี้เรียบร้อยแตก มุมดีมุมดี ได้ยิงข้างฟรีๆแบบนี้ โอ้โล่งเลย ป่าโล่ง อันตรายแล้วสิเรา ข้างล่าง สองคัน หัน เป็นรถสอยไหม ปังเรียบร้อย พกกระสุนมาเต็มลำอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ตายเพราะรังกระสุนตัวเองแฮะ หมดยางหมดยาง หมดละมั้งเอ้ยเกิดเกิด เอ็ม สิบแปด เคาะหัวก่อนโอเคยิงได้เรียบร้อย <laughs> ทะลุผ่านเกาะมันบาง รถกระดาษ กระดาษห่อปืนอะคันนั้นอะ อ้าวโดนยิงว่ะ มาแล้ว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  ยิงเข้าอยู่เชื่อแม่น่ะเออแต่เป็นไอ้จัมโบ้อะดิ ขอข้างล่างละกันเอ้ยโปรเทค <laughs> เขายิงไม่เข้าหรอกเชื่อผม เอาย่างเอาย่างเอาย่างหมดโปรเทคย่างยัดสิ ไม่มีว่ะ โอเคตายนะครับ หมดแล้ว เฮ้ยผมถอยช้า หมดแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้ยโคตรมันอ่ะสงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้กลับมานานอุ้ยความรู้สึกนี่โคตรดีเลยครับผม นะครับโอเคก็สำหรับเจ้ารถถัง Panzer F นะครับ เป็นรถถังที่มีความคล่องตัวสูงนะครับยกเว้นเกียร์ถอยหลังนะเผลอๆช้ากว่าทีเก้าสิบอีกซะนี่คันนี้เพราะว่าผมสังเกตดูแล้วมันลบแค่สามนะ ลบสามนะครับความเร็วนะครับถือว่าช้ามากเลยคันนี้แต่พูดถึงความคล่องตัวเนี่ยยังมีระดับหนึ่งนะครับในยุคนั้นนะแต่ก็ไม่เท่ากับ Tiger H นะครับผม ว่ามันใหม่กว่านะครับผมคันนี้มันแบบ ยังยัง ช้าอยู่นะครับแต่ว่าได้ได้เรื่องของป้อมใหม่นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะครับแล้วแต่คุณนะสำหรับผมผมก็มองว่ามันก็ได้ดีอย่างเสียอย่างนะครับเราได้ป้อมใหม่ ที่แบบมีความ slope ขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังเป็นรูปทรงกล่องอยู่นะครับผมทำให้ไม่ค่อยเบี่ยงวิถีกระสุนขนาดนั้นนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับผม